ต่อกับสวัสดีพี่น้องเชลล์บอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี่ยกลับไปมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟีวูจีซนะผมซึ่งของนี้ครับผมบอกเลยว่าทําโคตรง่ายนั้นเพื่อนของชิ้นนั้นก็คือไอเคฟนะผมหรือว่าปีกออร่าน้ําแข็งอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกเดาทั้งหมด3,500ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่200ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วนแมปที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือแมปการกิเวิร์ตนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งหน้าตาแมปในนเกมะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมผมบอกเลยว่าเควสวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรเล้วผม5นาทีก็เสร็จแล้วนะผมผมย้ำนะเพื่อนประมาณ5นาทีก็เสร็จแล้วนั่นเองนันเพื่อนใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะเพื่อนเพื่อนทำการเริ่มการสอนได้เลยนั่นเองนะผมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะสอนเราเล่นนั่นเองนะผมให้เพื่อนวิ่งตามผมมาได้เล้นผมใครที่เกิดมาตรงนี้ก็วิ่งเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับวิ่งตามลูกสอนมานั่นเพื่อนเห็นไหมเขาจะมีเครื่องหมายตัวเขียวอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อนวิ่งมาเหยียบหนึ่งทีนะผมจากนั้นนะ อันนี้เขาจะมีลูกศรบอกอยู่นั้นเพื่อนบ้านของเราหลังไหนมันจะมีชื่อบอกนั่นเองนั้นเพื่อนเห็นไหมชื่อของอื่นก็จะขึ้นอย่างนี้นะผมของเราเนี่ยก็เป็นคนที่4นั่นเองนะผมวิ่งเข้าไปได้เลยอ่าพอมาถึงตรงนี้นะผมเขาจะมีลูกศรเหมือนเดิมนั้นเพื่อนซึ่งลูกศรน,นี้นะครับมันจะเป็นบ้านใครบ้านมันนั่นเองนั้นเพื่อนให้เพื่อนนะผมมาคุยกับผู้หญิงตรงนี้1ทีนั่นเองนะผมกดโอเคอ่ะหลังจากนั้นนะผมเขาจะให้เราเนาะผมกลับไปซื้อเมล็ดที่ร้านค้านั่นเองนั้นเพื่อน,น,นทีนนเนเนนนเ่เราว พอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนนี่เลยให้เพื่อนผมมาคุยกับผู้หญิงคนนี้นผมเพื่อซื้อเมเล็ดนั่นเองนะผมอ่ะกดซื้อผมดําเนินการต่อกดซื้อหนึ่งทีโอเคจากนั้นเราจะได้มเล็ดเลเวลหนึ่งมาแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนให้เพื่อนทาการวิ่งกลับบ้านเปกหนึ่งทีนะผมใครฟังไม่ทนนันอันนี้ผมก็รบกวนน้องๆก็กลับกันไปดูได้เลยนะผมบางทีผมอาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึงนะผมอ่ะพอมาถึงที่นะั้นเพื่อนให้เพื่อนกลับไปที่บ้านผมจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนทาการปลูกมเมล็ดนั่นเองนั้นเพื่อนนี กดดำเนินการต่อเสร็จแล้วเนี่ยกดติ๊กได้แล้วผมวางมเมล็ดไปเบื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านหลอดทางด้านซ้ายมือนันหลอดทางด้านซ้ายมือนี่ก็คือเควส UGT ของเพื่อนเพื่อนนั่นเองนะผมให้เพื่อนทำการปลูกนี้ไปเรื่อยนะ,ะปลูกจนซีดครบนั่นเบื่อนให้เพื่อนนะผมวิ่งตามลูกศรมานะผมซึ่งตู้ตรงนี้ครับเหมือนมันจะเป็นเหมือนที่เพาะ,มะเมล็ดอะเพื่อนเื่อนให้เพื่อนๆทำการเหยียบอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมเหยียบปึ๊บแล้วนเพื่อนก็ไปปลูกเมล็ดต่อนั่นเองนั้นเบื่อนกดเนี้ยผมปึ๊บปึ๊บ โอเคมีอีกไหมมีเราปูกไหมเนี่ยครับผมเนี่ยเขาจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้มานะให้เพื่อนทําการเหยียบได้เลยครับผมเหยียบไปครับผมมีตังเท่าไหร่ก็เหยียบไปให้หมดนั่นเองนั้นเบื่อนอ่าเห็นไหมนั้นเบื่นก็มีประมาณนี้นะั้นเบื่นให้เพื่อนททาการเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะผมผมย้ำน,นะผม,ผม,ม,ะผมสําหรับคนที่มีเงินนะอันนี้ให้เพื่อนๆทาการ F K Whitecap หนึ่งก,ก็ได้หรือเพื่อนๆคนไหนที่รีบนะผมให้เพื่อนทําการวิ่งมาเก็บของตรงนี้นะนี่เลยตรงนี้นะเห็นไหมอ่ะเก็บตรงนนี้นะผม เก็บไปเสร็จแล้วให้เพื่อนไปอัปเกรดนะผมดอกไม้ตรงนี้ผมที่ร้านค้านั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะผมจะขอเก็บไปสักพันหนึ่งละกันระยะาเดียบอ่ะหนึ่งพันแล้วนะผมกลับไปที่ร้านค้าที่เดิมนั้นเพื่อนปุ๊บอ่าพอถึงร้านค้านะครับผมให้เพื่อนวิ่งมาตามผมมาครับผมปุ๊บอ่ะจากนั้นนะเห็นไหมเหมือนเขาจะมีบอกอยู่นะผมว่าเราเนี่ยต้องการเป็นอัปเกรดเลเวลสองหรือเปล่าแล้วก,กดซื้อไปได้เลยนะผม ขาดอีก2 0 0้นะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับไปเก็บเมล็ดที่บ้านก่อนละกันนั้นเพื่อนให้มันครบ1000เพื่อมาอัพเป็นดอกไม้เลเวลสนั่น like เองนั้นเพื่อนอ่ามาแล้วผมเงินเรามี1,400งพันสี่ร้อยนั้นเพื่อนผมบอกเลยเมล็ดเลเวลสามเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ได้ของอันนี้ไปเนี่ยแอปเดียวเพื่อนเพื่อนรับของ UGC ได้เลยนั่นเองนั้นเพื่อนเพราะผมอัดคลิปมาเนี่ยนี่น่าจะยังไม่ถึง5นาทีเลยมั้งก็ให้เพื่อนวิ่งกลับบ้านเหมือนเดิมนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนที่ถึงบ้านูดนะ ดอกไม้ของเราเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเลเวลหนึ่งไงมันจะได้เงินน้อยนั่นเองนะให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ครับแล้วกดปลูกนะผมห้าร้อยโอ้ยตังค์ไม่พอขาดนิดขาดหน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะเนี่ยผมวิม่งเข้ามาเก็บนั้นเหืือนปึ๊บโอเคขออนุญาตปลูกตอกไม้ของผมสักสองดอกแล้วกันปึ๊บ <c oughs> หนึ่งดอกอ่ะเป็นงานเบื่อนเสร็จ <c oughs> แล้วเขาจะมีออร่าอย่างนี้เด้งออกมานั่นเองนั้นเบื่อนอ่ะเนี่บผมเวสของเราผ่านเลยแล้วก็กดม้วนลูกเต่าตรงนี้ได้เลยนะ อ่าเพื่อนๆ่ได้กิจจีอย่างนี้มาเลยนั่นเองนั้นเพื่อนเป็นไงง่ายนั้นเพื่อนโคตรง่ายนะผมไม่ถึง5นาทีเนี่ยได้ของชินีแน่นอนนะผมอากดรับได้เลยผมศูนย์บาทโอเคจากนั้นเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูว่ผมว่าเราเนี่ยได้เลขเที่ยวแหล่หน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของแอลซัสลี่ส่วนหลังนั่นเองเนั้เนเพื่อนอขอขอนุญาตกดลองใส่เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมนี่เป็นไงออาราน้ำแข็งโคตรเฟี้ยวบอกเลยขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงผมเลขที่ออก 255นะเพื่อนของชิ้นนี้ก็เหลือประมาณ3,200ชิ้นนัเพื่อนซึ่งเพื่อนๆไหนที่มีคำถามนะผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าอย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะผมของแม่งทำโคตรง่ายเลยนัเพื่อน